บ้านใหญ่สไตล์ไทยประยุกต์ ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนกว้าง ร่มรื่นด้วยไม้ใหญ่และดอกไม้นานาชนิด ที่นี่คืออาณาบริเวณของคุณบุญส่ง ผู้ชายวัย50ต้นๆ เจ้าของที่ดินหลายแปลงในอำเภอใบ ใบหน้าของเขาคมเข้ม แววตานิ่งสงบ แต่กลับแฝงความหนักแน่นของคนผ่านโลกมาอย่างโชกโชน วันนี้เขามีแขกพิเศษมาเยือน เพื่อนเก่าที่คบหากันมานาน และภรรยาคนสวยของเพื่อนที่อ่อนวัยกว่าหลายสิบปี หญิงสาวคนนั้นชื่อกวินา อายุเพียง 20 กลางๆ เธอมีใบหน้าสวยหวาน ราวดอกไม้แรกแย้ม ผิวขาวนวลตา และท่าทีที่ดูเรียบร้อยอ่อนโยน ทว่าภายใต้ความสงบนั้น สายตาและรอยยิ้มกลับซ่อนแววซุกซน และบางอย่างที่ยากจะหยั่งถึงไว้ลึกๆ วันนั้นเพื่อนของคุณบุญส่งต้องออกไปทำธุระสำคัญในเมืองตั้งแต่เช้าตรู่ จึงฝากภรรยาไว้ที่บ้านใหญ่ตามลำพังกับเจ้าของบ้านผู้ใหญ่ บรรยากาศเงียบสงัด ราวกับตัดขาดจากโลกภายนอก มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ที่คอยพยุงความเงียบไว้ กวินาอยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม เสียงทุ้มลึกของบุญส่งถามขึ้น เมื่อเดินผ่านสวนหน้าบ้าน เห็นกวินาที่นั่งอ่านหนังสืออยู่บนชิงช้าไม้ เธอยิ้มบางๆ เงยหน้าขึ้นสบตาเขา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ สบายมาก แถมยังมีคุณลุงอยู่ด้วยทั้งคน กวินาก็เลยยิ่งสบายใจ คำว่าคุณลุงหลุดจากปากเธออย่างเบาหวิวและใสซื่อ แต่กลับทำให้หัวใจผู้ชายวัย50สะดุดเต้นแรงอย่างประหลาด แรงสั่นไหวที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานหลายปี ช่วงบ่าย แดดร้อนแรงจัด กวินาสวมเพียงชุดอยู่บ้านผ้าฝ้ายบางเบากำลังรดน้ำดอกไม้อยู่บริเวณศาลาพักผ่อน สายยางพ่นน้ำกระเซ็นเปียก เส้นผมดำขลับของเธอจนแนบกับใบหน้า ดวงตาเปล่งประกาย ภายใต้หยดน้ำที่เกาะบนขนตา บุญส่งยืนมองอยู่เงียบๆจากระเบียงบ้าน แววตาของเขายากจะควบคุมความปรารถนาที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เปียกหมดเลย เดี๋ยวจะไม่สบายหรอก เขาเดินเข้าไปใกล้เธออย่างรวดเร็ว พร้อมผ้าขนหนูในมือ เขายกมันขึ้น ซับหยดน้ำที่ข้างแก้มของเธออย่างแผ่วเบาและอ่อนโยน กวินาหันมา สบตา ในระยะที่ใกล้จนลมหายใจอุ่นๆ ของเขารดรินอยู่เหนือหน้าผากของเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงผิดจังหวะจนแทบจะทะลุออกมา คุณลุงใจดีจังเลยนะคะ เสียงเธอแผ่วหวาน แต่สายตากลับเหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่เป็นการเชื้อเชิญ ภายในห้องรับแขก แสงแดดยามเย็นลอดผ่านผ้าม่านบางๆ สาดส่องให้บรรยากาศเป็นสีทองสลัว กวินานั่งไขว่ห้างอย่างสบายอารมณ์ ชายกระโปรงที่ถูกถลกขึ้นมานิดๆ เผยให้เห็นเรียวขาเนียนขาวต่อสายตาบุญส่งโดยไม่ตั้งใจ หรืออาจตั้งใจก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเพื่อนลุงรู้ว่าเราสองคนนั่งกันแบบนี้ เขาหัวเราะเบาๆ พยายามจะให้สถานการณ์ดูเป็นเรื่องปกติ กวินายิ้มตอบอย่างเย้ายวน ก็คงไม่รู้ถ้าเราไม่บอกใคร คำพูดของเธอเหมือนกุญแจที่ไขประตูบานที่ปิดตายมานานในใจของเขาได้ในทันที บุญส่งยื่นมือออกไปวางบนหลังมือของเธออย่างช้าๆ กวีนาไม่ได้ขัดขืน มีเพียงดวงตาเป็นประกายที่เงยขึ้นสบตาเขาและรอยยิ้มที่ลึกซึ้ง บรรยากาศขณะนั้นราวกับเวลาเดินช้าลง ลมหายใจของทั้งคู่ดังชัดเจนขึ้นในความเงียบสงบ ความตึงเครียดของความรู้สึกที่ต้องห้ามกำลังจะแตกร้าว ฝนเริ่มตกลงมาเม็ดใหญ่ เสียงกระทบหลังคาดังกึกก้อง กลิ่นดินชื้นๆโชยเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงสายฝนราวกับเป็นฉากหลังของความปรารถนาที่กำลังปะทุขึ้นจนยากจะยับยั้ง คุณลุง กวินาเอ่ยเสียงสั่นพร่า ดวงตาของเธอมองเข้าไปในดวงตาของเขาอย่างตรงไปตรงมา ทำไมมองกวีนาแบบนั้นล่ะคะ เพราะเธอสวย สวยจนลุงห้ามใจไม่ไหว เขากระซิบตอบ เสียงแหบพร่าเต็มไปด้วยอารมณ์ดิบ ปลายนิ้วของเขาไหลไปตามแก้มเนียนของเธออย่างแผ่วเบา จากนั้นค่อยๆเลื่อนต่ำลงไปที่ซอกคอ และราดไหล่ สายตาของบุญส่งเต็มไปด้วยความต้องการที่ไม่ปิดบัง กวีนาหลับตาลงอย่างช้าๆ ปล่อยให้สัมผัสนั้นพาใจล่องลอยไปตามกระแส กวีนาโน้มตัวเข้าหาเขา ริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกันเบาๆในตอนแรก ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นความร้อนแรงที่บุญส่งไม่เคยได้สัมผัสมานานแสนนานขึ้นทีละนิด เสียงฝนที่กระหน่ำข้างนอกไม่อาจกลบเสียงลมหายใจถี่ระรัวที่ดังอยู่ในห้องเงียบสงัด ทุกสัมผัสที่เขาแตะต้อง เธอตอบรับกลับอย่างเต็มใจและเร่าร้อน จังหวะช้าเร็วสลับกัน เหมือนเพลงรักที่ถูกแต่งขึ้นเฉพาะค่ำคืนนี้ เมื่อพายุอารมณ์ผ่านพ้น ทั้งคู่เอนกายอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ในความมืดสลัว กวินาซุกตัวลงในอ้อมแขนที่แข็งแรงของบุญส่ง ราวกับได้ค้นพบที่พักพิงที่มั่นคงที่สุดในโลก เขาลูบผมเธอเบาๆอย่างทนุถนอม พร้อมกระซิบแผ่วเบาว่า คืนนี้อย่าเพิ่งบอกใครนะ มันจะเป็นความลับของเราสองคน กวินายิ้มบางๆในความมืด ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสน่หา ความลับที่กวินาไม่อยากให้จบเลยค่ะ เสียงฝนยังคงตกปรอยๆ แต่ภายในห้องกลับอบอุ่น และเต็มไปด้วยแสงสลัวๆของความสัมพันธ์ต้องห้ามที่เพิ่งเริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ทั้งเร่าร้อนและหวานละมุน จนยากจะลืมเลือนไปได้ชั่วชีวิตของพวกเขา